สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้เช้านี้มายำเบ็ดปากครับ <laughs> เบ็ดปากเหลืออยู่สี่หลังมันกรอบหมดครับ มันอยู่มาปีสองปีแล้วครับ โดนลมโดนฝนมั่งขนาดไว้ในไว้ในหลังคาครับหลังคาก็เป็นสังกะสีผุๆ <laughs> เลยเหลืออยู่สี่หลังครับ เลยทดลองดักดูเผื่อจะได้กับข้าวครับเมื่อวานตอนเย็น ดักไว้สี่หลังเป็นจุดๆไปครับ เทสหมายว่าตรงไหนมีตัวไม่มีตัวมั้งครับ ดักไว้ในนาบ้างในคลองน้ำแห้งครับน้ำลงไวมากครับ วันนึงลงเป็นศอกเลยครับสองวันนี้เป็นเมตรนะครับ ก็เลยดักๆทิ้งไว้เหยื่อเป็นไส้เดือนครับไส้เดือนก็ขุดข้างบ้านเอาครับ <laughs> เหยื่อง่ายๆครับนะคนมันจะหมานเหยื่ออะไรก็กินครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันครับ รับชมแล้วก็ช่วยกดคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับไปกันเลย Let's go ว้าว มาครับอันแรกอยู่ท้ายนานะครับโอ้โหไม่มีปฏิกิริยาเลยครับเหยื่อไส้เดือน <laughs> ไม่ทำงาน ท้ายนาครับลองดูว่ามันมีตอนน้ำมามันมีปลาบืนมาหรือเปล่า <laughs> เงียบเลยครับ เอาแล้วเปิดหัวมาก็หาแล้วครับ โอ้โหเหยื่อหมดด้วยครับ นี่เหยื่อหมดด้วยหรือพวกเล่นเขาแล้ว <laughs> อะไร ไม่ได้ปลาเหยื่อหมดครับ ไอ้ยะ มีรอยเท้ามีรอยเท้า <laughs> ไม่ได้ครับหลังแรกไม่หมานครับเหยื่อหมดแต่ไม่ได้ตัว นี่ครับหลังที่สอง นิ่งๆนะครับไม่มีอาการคันไม่งอเลย มันเป็นน้ำคลองส่งน้ำครับเนี่ยมันทะลุใต้ถนนครับแล้วก็มาลงคลองใหญ่ครับ ว่ามันน่าจะมีปลานะตอนที่น้ำมันลงมาปลามันน่าจะบืนมั่งอะไรมั่ง อืม เงียบแท้ครับ เงียบแท้ครับเงียบแท้ครับ โอ้โหเหยื่อหมดอีกแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อหมดอีกแล้วแต่ไม่ได้ตัวครับเหยื่อไส้เดือน อะไร ไม่ได้ตัวเฉย เงา หลังสองผ่านไปครับครึ่งทางแล้วมีอยู่สี่หลังครับ <laughs> โอเคครับไปลุ้นกันต่อไป <laughs> ชีวิตต้องสู้ <laughs> โอ้นี่ครับหลังที่สาม ก็ยังเงียบอยู่ครับ แปลกครับ เงียบลูกปลาเยอะมาก ลูกปลาอะไร ปลากระซิวครับ น่ายอมยกมาครับถ้าจะกินปลากระซิวเอาไปหมกครับ นะครับ ไม่น่าติดครับ แต่ย่อนหย่อน ปลามันน่าจะดึงดึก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 มาครับ ไปหวังหลังสุดท้ายครับ <laughs> สงสัยไม่หมานแต่มั้ง ดูหลังสุดท้ายครับนู่นนะครับข้างๆนะ เหยื่อเป็นไอ้ไส้เดือนครับผมวางติดพื้น ทุกหลังเลยครับมันที่ผ่านมาเนี่ยสามหลังที่ผ่านมาเหยื่อหายหมดเลยครับผมไม่รู้ว่าปลาได้กวนหรือว่าปูนะครับ ไส้เดือนหายหมดเลยครับแต่ไม่ได้ตัว ผมก็แปลกใจ นะครับอันนี้ก็หย่อนอย่างเงี้ยสาย น่ากลัวเหยื่อไม่มีแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยลูกปูเนี่ย ปูตัวน้อยๆนะครับ เนี่ยเหยื่อหมดจริงๆเลยครับ หมดทุกหลังเลยครับแต่ไม่ได้ตัวอย่างว่า นะครับเดี๋ยวหาจับปูน้อยแม่แม่ดีกว่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ <laughs> ที่แวะเวียนเข้ามาก็ ช่วยคนละซับคนละไลค์คนละแชร์ครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแค่ อ่ากดกดคนละซับคนละไลค์คนละแชร์แล้วก็รับชมคลิปในช่องผมบ่อยๆก็ เป็นการให้กำลังใจไปในตัวแล้วครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สี่หลังไม่ทำงานนะครับเหยื่อหายหมดเลยไม่ได้ตัวครับ <laughs> เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเจ้าปูน้อยดีกว่าครับขอบคุณมากครับใครออกขอให้มันหมานครับ <laughs> วันนี้ผมไม่หมาน ขอบคุณครับ